Umeshu ที่น่าใส่ใจกับความภูมิใจของคนไทยด้วยรางวัลการันตีระดับโลก บ่มนานกว่า หนึ่ง ปีก่อนลงขวด โดดเด่นด้วยผ้าแดงสไตล์ญี่ปุ่น ซึ่งถ้าพูดถึงญี่ปุ่นแล้วการดื่ม Umeshu นั้นมีหลายแบบแล้วแต่ฤดูกาลแนะนำให้ลองเริ่มด้วยการจิบแบบเพียวๆ ซึ่งการดื่มแบบนี้จะทำให้กลิ่นของบ๊วยยังคงเด่นชัด และหนักแน่นไปด้วยรสหวานหอมซ่อนเปรี้ยวแบบจัดเต็ม ส่วนจะเสิร์ฟที่อุณหภูมิห้องหรือจะแช่เย็นก็ไม่มีอะไรผิด แต่ถ้าคนไม่ชอบหวานงั้นลองกันอีก step กับ On the Rock แนะนำให้ลองกับ clear ice ก้อนใหญ่ๆหนึ่งก้อน แล้วก็รินผ่านน้ำแข็งแบบนี้แหละ มันถึงได้เรียกว่า On the Rock ค่อยๆ จิบแล้วละเมียดไปกับรสชาติที่ค่อยๆ ถูกปลดปล่อยออกมา แต่บ้านเรามันเมืองร้อนอะเนอะงั้นมาลอง Umeshu โซดาวาริ เมนูยอดฮิตของชาวญี่ปุ่น ที่สดชื่นและเรียบง่าย ด้วยอัตราส่วนหนึ่งต่อสามหรือจริงๆก็แล้วแต่ชอบแหละ โซดาจะช่วยเจือจางให้ความหวานเข้มข้นเบาบางลง และยังได้ความซ่าสดชื่น เข้ากับอากาศร้อนๆแบบบ้านเมืองเราได้ดีเชียว แล้วเพื่อนๆล่ะ ชอบดื่มผสมอะไรกันบ้าง บอกตุ้ยกันได้นะจ๊ะ สุดท้ายก็อย่าลืม ดื่มไม่ขับ ดื่มอย่างมีความรับผิดชอบกันด้วยเด้อ